Money Update อัปเดตข่าวสารการลงทุนประจำสัปดาห์ สนับสนุนโดย SBITrade เอ ไอ ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดบน สบายโต ที่สามารถสแกนหุ้นคุณภาพให้คุณทุกวันอย่างละเอียดรวดเร็ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ Money Update จะเป็นการหยิบนำข่าวแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงว่าอาทิตย์ถัดไปเนี่ย เราจะวางแผนรับมือหรือว่ามีหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างในเชิงเทคนิคนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไฮไลท์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังติดตามข่าวสารอย่างมากเลยครับก็เรื่องของโควิดตกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงหรือว่าร้ายแรงกว่าที่คาดคาดการไว้นะครับ เอ่อ เรื่องของน้ำมันมาแทนที่ของโควิด สิบเก้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยครับ เพราะว่ามีไฮไลท์ใหญ่ครับอยู่ที่การประชุมแล้วก็การ เหมือนกับการบรรลุข้อตกลงลดกำลังการผลิตของ โอเปก เอ่อ อเมริกา เม็กซิโก รัสเซียครับ ก็กลุ่มน้ำมันพวก โอเปก บวกสาม ทั้งหลายเนี่ยครับ ก็มาเจรจาตกลงกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะเอาอย่างไรบ้างนะครับ ผลสรุปออกมานะครับ ก็ออกมาคือก็ทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็ยอมลดกำลังการผลิตลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาร์เรล แล้วก็เมื่อระยะเวลาผ่านไปก็จะลดกำลังการผลิตน้อยลงนะครับ หรือว่าผลิตเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ แล้วก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ แต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันครับ การที่ลดโดยโดยธรรมชาติแล้วครับ เวลาเราลดกำลังการผลิตลงครับ มันจะส่งผลทำให้ ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะว่า supply ของน้ำมันนะครับ ลดลง ตามหลักการง่ายๆครับ demand supply เมื่อ supply มากกว่า demand นะครับ ราคาก็จะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ คือมีการคาดการณ์ demand ของการใช้น้ำมันออกมาครับ ว่ามีการลดลงมากกว่าการลดกำลังการผลิต ดังนั้นหมายความว่า supply ลดลงก็จริงนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครับ ความต้องการใช้น้ำมันของโลกอะครับ ลดลงมากกว่า supply ที่ลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะเกิด excess demand นะครับ หรือว่าคือความต้องการส่วนเกิน โทษทีครับ ก็จะเกิด excess supply หรือว่าความน้ำมันล้นโลกนั่นแหละครับ ปัญหาเนี้ยไม่ได้หายไป แต่ว่าแค่เบาลง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็สะท้อนออกมาอยู่ในราคาน้ำมันนะครับ ว่ามีการปรับตัวลดลงและหลุด ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิ่งเหตุการณ์ต่างๆตรงนี้ครับ ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า เหตุการณ์ต่างๆจะกลับมาอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ที่ เครื่องบินสามารถบินได้ทุกคนสามารถท่องเที่ยวได้เราสามารถออกจากบ้านขับรถไปไหนมาไหนได้นะครับเมื่อถึงเวลานั้นครับดีมานด์ของน้ำมันครับก็จะถึงกลับมาเหมือนเดิมแล้วราคาน้ำมันถึงจะปรับตัวขึ้นมาได้ครับดังนั้นในช่วงนี้ครับถ้าเกิดเรายังอยู่ในสภาวะที่ work from home learn from home ไปไหนมาไหนลำบากนะครับแน่นอนครับว่าความต้องการใช้น้ำมันก็จะปรับตัวน้อยลงแน่นอนครับเมื่อไหร่เรากลับมาบินได้ความต้องการน้ำมันของการจากสายการบินกลับมาเมื่อไหร่ครับน้ำมันก็จะปรับตัวขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดยังเป็นในลักษณะนี้นะครับปัญหาเรื่องของน้ำมันล้นโลกเนี่ยก็ยังเป็นที่อะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งในเหตุการณ์นี้ครับเวลาเจรจาอะไรต่างๆกันเนี่ยคือมันก็ง่ายครับถ้าเกิดเราจะบอกว่าเอาในเมื่อน้ำมันลดโลกแล้วนั้นเราก็ทำให้น้ำมันขาดแคลนสิ โดยการที่ผลิตลดลงไปอีกนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจกลุ่มของ โอเปก ด้วยครับว่ากลุ่ม โอเปก เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่รายได้หลักๆของประเทศนะครับเขามาจากการผลิตน้ำมันขาย ในช่วงที่รายได้ตกต่ำ นะครับน้ำมันขายได้ราคาไม่ดีมากสิ่งที่เขาอยากทำก็คือเขาก็อยากให้รายได้ประเทศเขามากขึ้นนั่นแหละครับก็คือก็อยากจะผลิตแล้วออกมาขายให้มันมากขึ้นเพราะว่าขายได้ต่อหน่วยลดลงแล้วเนี่ยปริมาณยังลดลงด้วยเนี่ยครับมันยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหาแบบสองเท่าเข้าไปเลยนะครับดังนั้นเขาก็อยากจะผลิตมากขึ้นในราคาที่ลดลงเนี่ยมันจะได้เหมือนลดการขาดดุลของประเทศเขาลงหน่อยนะครับซึ่งประเทศผู้ค้าน้ำมันเนี่ยครับก็มีความคิดเห็นประมาณนี้แหละครับว่าอยากจะผลิตให้ได้มากที่สุดอยากจะขายให้มากที่สุดแม้ราคาจะตกต่ำก็ตามนะครับเพราะว่าต้นทุนในการผลิตน้ำมันของกลุ่มประเทศที่ค้าน้ำมันเป็นหลักเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้นทุนอยู่ค่อนข้างต่ำมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับดังนั้นเวลาเจรจาตกลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับในอยู่ในเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะครับ ชั่วโมงนี้ถ้าเกิดมองในมุมของตลาดจริงๆเนี่ยมันคือเหมือนกับการแข่งขันด้วยราคาเลยครับใครต้นทุนใครรักษาต้นทุนได้ต่ำกว่าก็จะอยู่รอดกับเหตุการณ์นี้ไปนะครับก็ไม่แน่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่กลุ่มซาอุดีรูปกลุ่มของ โอเปก นี่ครับต้นทุนในการผลิตน้ำมันเขาค่อนข้างต่ำมากกว่าที่อื่นมากกว่า shale gas ของอเมริกาแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็น comparative advantage ของตัวกลุ่ม โอเปก เขานะครับเราก็มาจับตาดูราคาน้ำมันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ครับก็ช่วงนี้ก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นักลงทุนแบบเราๆเนี่ยครับก็เฝ้ารอนะครับว่าหลังจากที่ผ่าน คิว หนึ่ง มาเนี่ยครับหลังจากนี้อีก สี่สิบห้า วันเนี่ยประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภาครับก็จะเป็นช่วงทยอยประกาศงบนะครับออกมาเรื่อยๆของทุกธนาคารซึ่งโดยปกติเนี่ยพวกกลุ่มธนาคารจะออกมาก่อนก็งบของกลุ่มธนาคารทั่วโลกก็เริ่มประกาศออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs นะครับเอ่อ Bank of America ต่างๆเนี่ยก็แน่นอนครับประกาศออกมาก็ติดผลประกอบการก็ติดลบทุกที่นะครับซึ่งสิ่งที่น่ากังวลนะครับก็มีการคาดการณ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ใช่ คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยได้รับผลกระทบแบบครึ่งๆกลางๆนะครับเอ่อทางยอดขายต่างๆก็บางทีก็มารับรู้รายได้ในปีนี้จากปีที่แล้วอะไรต่างๆนะครับแต่ว่า คิว สอง ถัดจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับจะเป็นอะไรที่ท้าทายกับนักลงทุนด้วยกับตัวของบริษัทเองด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่สามารถ เดินให้ประเทศเรากลับไป ใช้ชีวิตแบบปกติได้ทั่วโลกยังต้องอยู่บ้านยังต้องล็อกดาวน์เศรษฐกิจอยู่แบบนี้ครับ คิว สอง นะครับเป็นการประมาณการของนักวิเคราะห์ทุกที่เห็นตรงกันเลยนะครับว่าจะเป็น Q ที่หนักที่สุดเพราะว่าสามเดือนถัดจากนี้ครับจะเป็นสามเดือนที่เราอยู่กับโควิดเต็มๆและผลกระทบจาก คิว หนึ่ง จะมาสะท้อนใน คิว สอง ด้วยนะครับก็ติดตามงบการเงินให้ดีครับใครเลือกหุ้นตัวไหนลงทุนอะไรอยู่ครับติดตามงบให้ดีแล้วก็ประเมินทุกครั้งนะครับประเมินความเสี่ยงหา safety of margin ไว้นะครับ แล้วก็ IMF นะครับก็ยังออกมาคาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้นะครับว่าจะหดตัวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหดตัว สามเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็เข้าสู่ recession เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจากเดิมที่ให้ไว้เนี่ยครับอยู่ที่บวก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตีเป็นตัวเลขง่ายๆครับก็คือลบ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าทาง IMF ครับก็ยังให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เรามานิดนึงก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจปีนี้ชะลอตัวมากๆกำลังการซื้ออะไรต่างๆเนี่ยอัดอั้นเหมือนชะลอเหมือนปากขวดนะครับทีนี้พอขึ้นปีใหม่เนี่ยคาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยจะบวกได้ถึง ห้าจุดแปด นะครับก็ก็มาก็มาจับตาดูกันครับว่ามันจะไป ห้าจุดแปด ได้จริงไหมหรือว่าโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะอยู่กับเรานานกว่าที่คาดนะครับซึ่งก็มีการวิเคราะห์มีอะไรออกมาเหมือนกันนะครับว่าต่อให้เราคิดค้นวัคซีนอะไรต่างๆได้แล้วนะครับเราก็ต้องยังอยู่กันในสภาวะที่ออกจากบ้านก็ยังใส่หน้ากากนะครับไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยมีความสบายใจเนี่ยอย่างน้อยอีกสิบสองเดือนถึงสิบแปดเดือนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมก็เลยมองว่าการที่แบบเศรษฐกิจจะ pick up กลับมารอบนี้ครับยากจริงๆนะครับว่าเธอเออช่วงนี้ก็ผมว่าก็ต้องเอาให้ผ่านกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ยังมีอีกสองประเทศนะครับที่มีการคาดการณ์เป็นบวกอยู่ก็คือจีนกับอินเดียว่า จี ดี พี น่าจะเป็นบวกได้แต่ว่าจากจีนปกติบวกประมาณ ห้าจุดแปดถึงหก อะครับก็น่าจะบวกแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าก็ใช้คำว่าหดตัวนั้นได้แหละครับเพราะว่าจีนปกติมันเป็นประเทศที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับการคาดการณ์ของ ยู เอส เนี่ยก็มาลบ ห้าจุดเก้า ของกลุ่มยุโรปเนี่ยลบ เจ็ดจุดห้า นะครับไทยลบ หกจุดเจ็ด นะครับก็ถือว่าให้เยอะกว่าประเทศให้ให้เยอะกว่าแบงก์ชาติที่ให้ประเมินตัวเองไว้อีกนะครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับราคาทองคำนะครับ Gold Spot เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแต่ว่าถ้าเป็น Gold Contract Future นะครับ Gold Future Contract เนี่ยครับ มีบางช่วงทะลุขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เลยก็มีนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศที่ซื้อขายของบ้านเรานะครับทะลุ สองหมื่นหกพัน นะครับราคา สองหมื่นหกพัน เนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนดอยกันอยู่เหมือนกันแล้วก็คนที่เก็บทองช่วงข้างล่างมาครับก็ทยอยขายดังนั้น ภาพอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเราก็จะเห็นว่าคนเนี่ยเดินไป ร้านทองนะครับแห่ขายทองกันเพียบเลยนะครับจนมีข่าวเหมือนกันออกมานะครับว่านายกสมาคมอยากจะให้ปิดร้านทองเพราะว่าสภาพคล่องของร้านทองครับมีไม่พอคือถ้าเกิดไม่ใช่ร้านทองขนาดใหญ่ที่มีเงินสดเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นร้านทองต่างจังหวัดเนี่ยเวลามีคนเดินเข้ามาขายทองกับเขาครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะติดต่อมาที่ห้างทองใหญ่ๆในกรุงเทพที่เป็นห้างทองสาขาเนี่ยแหละครับก็ ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกว่าเออขอขายทองที่ราคา สองหมื่นหกพัน นะคุณรับซื้อ สองหมื่นหกพัน ไหมแล้วทางร้านทองครับเขาจะกินสเปดต่างๆ ร้อย สองร้อย บาทนะครับกินไม่เยอะอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับตัวร้านทองที่ต่างจังหวัดบางที่เนี่ยบางทีจ่ายเป็นเช็คออกมาบางทีเอาทองไปคืนปุ๊บอีกสองอาทิตย์ค่อยมารับเงินอะไรแบบนี้ครับแล้วเวลาขนถ่ายส่งทองกันเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าเกิดเรามาซื้อทองร้านใหญ่เนี่ยมันก็ได้เปรียบกว่าเรื่องของสายป่านเขาที่ยาวกว่าแต่ว่าถ้าเราไม่ได้สะดวกเนี่ยแล้วเราซื้อทองร้านเล็กๆนะครับก็มีโอกาสที่จะสูญเสียสภาพคล่องตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องบอกครับว่ายังมีข่าวดีปนๆอยู่เหมือนกันนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับว่าช่วงปลายอาทิตย์เนี่ยช่วงประมาณต้นคืนเช้ามืดวันศุกร์นะครับดึกๆวันอาทิตย์ของฝั่งยุโรปเขาฝั่งอเมริกาเขานะครับมีการออกข่าวมาครับว่าการทดสอบยาต้านยาต้านเนี่ยผลออกมาเป็นบวกนะครับกลุ่มผู้ทดสอบเนี่ยอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับมันก็เลยทำให้ช่วงปลายอาทิตย์ที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นเขียวขจีเลยครับอย่างวันพฤหัสเนี่ยผมจำได้เลยว่าเซ็ตเนี่ยลงไปอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับหนาวๆร้อนๆเลยจากประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ประมาณนี้ครับลงไป หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับแล้วช่วงปลายอาทิตย์ก็กลับมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้อีกนะครับก็ลากขึ้นลากลงกันสนุกเลยนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดใครดูกราฟเป็นเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่กราฟเปิด spread ค่อนข้างเยอะทำกำไรได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดหุ้นช่วงนี้ครับเอ่อผันผวนค่อนข้างสูงแล้วก็พร้อมตอบรับแล้วก็ตอบสนองกับข่าวทุกรูปแบบนะครับข่าวดีนิดหน่อยก็พร้อมบวกแรงข่าวลบอีกนิดหน่อยนะครับก็พร้อมลบเยอะเช่นกันนะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดช่วงนี้ใครมีกำไรนะครับก็แบ่งล็อกบ้างใครขาดทุนก็ต้องรู้จักคัดอย่างมีวินัยนะครับเพราะว่าระยะยาวๆเนี่ยเรายังต้องดูงบ คิว หนึ่ง ที่กำลังจะประกาศเดือนพฤษภาแล้วก็งบ คิว สอง ที่เรายังไม่เห็นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าช่วงนี้ครับตลาดหุ้นบ้านเราครับเข้าสู่สภาวะเก็งกำไรกันเต็มตัวเลยนะครับไม่ได้เทรดกันบนพื้นฐานแล้วนะครับพื้นฐานจะเปลี่ยนอะไรจะเห็นชัดมากขึ้นเมื่องบ คิว หนึ่ง ออกมาแล้วก็ลุ้นงบ คิว สอง กันต่อนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องของคนที่ใช้ ที เอฟ เอ็กซ์ ในการทำกำไรนะครับ short long ต่างๆเนี่ยมีการปรับอัตราหลักประกันเพิ่มขึ้นนะครับก็อยากให้ดูกันดีๆเพิ่มเป็น สามหมื่นสองพัน ต่อสัญญาเลยนะครับ Gold Future ห้าสิบเนี่ยครับก็อยู่ที่แสนนึงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยบริหารหน้าตักกันดีๆครับระวังถูก force sell โดยไม่รู้ตัวครับเพราะช่วงนี้ตลาดวิ่งวันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ จุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเลยนะครับ แล้วก็ช่วงวันศุกร์ครับก็ยังมีข่าวประชุมต่างๆออกมาครับว่ากลุ่มสายการบินต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์ไทยเอเชียเอ่อแอร์เอเชีย เอ็กซ์ นะครับไทยไลออนแอร์ไทยเวียดเจ็ตไทยสมายนะครับนกสกู๊ตนกแอร์ต่างๆนะครับขอยื่นกู้ soft loan นะครับ กับรัฐบาลนะครับดอก สองเปอร์เซ็นต์ ยาว ห้า ปีนะครับรวมวงเงิน สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับก็อย่าง Podcast ตอนก่อนที่ผมเคยกล่าวไว้ถึงนั่นแหละครับว่ากลุ่มสายการบินเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยตัวของ margin ต่างๆก็ค่อนข้างแคบอยู่แล้วเงินสดก็น้อยอะไรต่างๆก็น้อยนะครับเพราะว่ามีการแข่งขันเรื่องราคาที่สูงมาก แล้วก็พอเหมือนกับรายได้หายไปแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในลักษณะนี้นะครับบินกันไม่ได้เลยเป็นเดือนๆเนี่ย ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็กลุ่มสายการบินก็เป็นกลุ่มที่จ้างงานเยอะเหมือนกันนะครับในประเทศเราดังนั้นการอุ้มสายการบินต่างๆไว้ก่อนในช่วงนี้เพื่อไม่ให้มีคนตกงานแล้วกระทบกับประเทศนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูกันครับว่าในสัปดาห์นี้เราจะทำยังไงกันต่อนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนำบทวิเคราะห์นะครับต่างๆเนี่ยผมได้รับการสนับสนุนจาก เอส บี ไอ Thai Online นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาพอร์ตหุ้นอยู่แล้วอยากได้พอร์ตหุ้นที่ค่าคอมถูกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมไม่มีขั้นต่ำเนี่ยง่ายๆก็คือเทรดหมื่นบาทเนี่ยจ่าย เจ็ดจุดห้า บาทเท่านั้นเองนะครับไม่มีขั้นต่ำด้วยเทรดเท่าไหร่ซื้อขายตามจริงนะครับก็แนะนำเลยครับถ้าเกิดใครหาพอร์ตหุ้นอยู่โดยที่ใครอยากเล่นพอร์ตเชิงเทคนิคที่มีซื้อขายบ่อยหน่อยเนี่ยเรื่องค่าคอมก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมก็แนะนำเลยครับ เอส บี ไอ Thai Online นะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็แนวต้านใหญ่ก็อย่างที่เราเห็นเลยครับว่าเซ็ตเนี่ยแนวต้านใหญ่นี้แนวหนึ่งครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ อย่างวันศุกร์ตลาดที่ขึ้นมาครับก็มาเบรกที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เป๊ะแล้วก็ปิดอยู่ตรงนั้นเลยครับไม่ขยับไปไหนมาไหนเหมือนกันแล้วก็แนวรับใหญ่สุดก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับจะเห็นได้ว่าวันพฤหัสปิด หนึ่งพันสองร้อย วันศุกร์ก็มาชนต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เลยนะครับเราก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่แนะนำสำหรับคนที่เล่น ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับสำหรับใครที่พอร์ตว่างๆอยู่เนี่ยก็ แนะนำครับ เอส บี ไอ Thai Online แนะนำให้เปิด short แถวๆแปดสองศูนย์ถึงแปดสองสองนะครับแล้วก็จุดทำกำไรอยู่แถวๆแปดร้อยก็คือเซตอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นั่นแหละครับแล้วก็จุดตัดขาดทุนถ้าเกิดทะลุแปดสามสองไปได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ปิดสัญญาไปก่อนแล้วก็ดูทิศทางตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนกราฟหุ้นรายตัวที่น่าสนใจนะครับก็จะมีอยู่ตัวสองตัวครับก็คือตัวแรกก็คือ เจ เอ็ม ที นะครับแล้วก็ตัวที่สองคือ เอส ไอ เอส บี นะครับมีการทำ higher high แล้วก็ higher low ขึ้นไปนะครับมีเป็นโอกาสจังหวะที่ดีในการ run trend ได้ถ้าเกิดลงมาชนแนวรับอีกทีหนึ่งเนี่ยก็สามารถรับแล้วก็ทำกำไรสั้นๆได้เหมือนกันนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่เปิดพอร์ตกับ เอส บี ไอ Thai Online นะครับทาง เอส บี ไอ Thai Online นะครับจะมีบริการหนึ่งครับที่เป็นตัวคัดกรองในการในการเลือกหุ้นให้กับเราครับชื่อว่า SBITrade เอ ไอ SBITrade เอ ไอ นะครับจะเป็นการนำข้อมูลเชิง Fundamental ก็คืองบการเงินต่างๆนะครับแล้วก็เชิง Technical ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อาร์ เอส ไอ แมค ดี ดัชนีต่างๆ indicator ต่างๆที่เราใช้วัดต่างๆก็จะสรุปมาเป็นคะแนนให้นะครับเชิงพื้นฐาน Fundamental เนี่ยเต็มร้อยคะแนนเชิงเทคนิคก็เต็มร้อยคะแนนเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดหุ้นตัวไหนได้เชิงเทคนิคเต็มร้อยเนี่ยแสดงว่า indicator ทุกๆตัวนะครับอยู่ในแดนเขียวแล้วก็เป็น buy signal นะครับแต่ถ้าเกิดเอ่อ Fundamental ตัวไหนได้ร้อยเต็มแสดงว่างบการเงินสวยมาก เอ่อ growth ดีทุกอย่างดีนะครับผมก็หยิบมาประมาณตัวสองตัวครับอย่างตัวที่น่าสนใจในเซ็ตร้อยตอนนี้ครับก็จะเป็น ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี นะครับก็ได้คะแนนพื้นฐานนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับคะแนนเทคนิคเนี่ยครับปรับขึ้นมาครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ซี อาร์ ซี เนี่ยเคยตกไปเหลือแบบ ยี่สิบเอ็ด บาทด้วยนะครับจุด low ของมันแถวๆนั้นเลยแล้วก็มีการปรับตัวยกยก higher high higher low ขึ้นมานะครับดังนั้นก็เกิด buy signal ในหลากหลาย indicator ของ ซี อาร์ ซี นะครับก็ลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันได้ครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอฟ อี ซี ครับ เอ็ม เอฟ อี ซี เนี่ยครับผมไปหยิบ ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ คือใน SBITrade เอ ไอ ครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือคัดกรองหุ้นจาก indicator ฮิตๆนะครับ อย่าง อาร์ เอส ไอ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ตัวไหนต่ำกว่า สามสิบ ก็คือ oversold เนี่ยครับ ให้เราสามารถไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ หรือว่า อาร์ เอส ไอ ตัวไหนที่มันกำลังตัดขึ้นมาแล้วอยู่เกิด buy signal ครับ ก็จะมีแนะนำนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันครับ ตัวของ แมค ดี นะครับ ก็เกิด buy signal ครับ กราฟตัดกันของใน แมค ดี นะครับ ของ เอ็ม เอฟ อี เอ็กซ์ กราฟช่วงประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยยก high ขึ้นไปได้สวยเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากสนใจนะครับ ก็ลองไปทำการบ้านตีกราฟวาดกราฟกันเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็รอลุ้นงบที่กำลังจะออกมาในเดือนหน้าด้วยนะครับสำหรับตัว Set Index ครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าความผันผวนระหว่างอาทิตย์เนี่ยครับสูงมาก ถึงแม้ว่าสรุปอาทิตย์เนี่ยจะปรับตัวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ทองคำนะครับปรับลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับ เวลาอะไรที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะๆได้เนี่ยก็ต้องมีย่อตัวเป็นธรรมดา นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับ อันนี้หนักเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วปิดอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ อาทิตย์นี้หลุด ยี่สิบ ครับ ตอนที่ผม save ราคามาช่วงประมาณเย็นวันศุกร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสอง นะครับ หรือว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาน้ำมันดิบก็ยังเป็นอะไรที่เป็นหลอดเลือดใหญ่ของโลกเรานะครับ ราคาน้ำมันดิบก็สะท้อนเงินเฟ้อสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นถ้าราคาน้ำมันดิบยังไม่กลับมาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะกลับมายากด้วยเช่นกันณปัจจุบันนะครับ ส่วนเรื่องค่าเงินครับก็ทรงๆครับไม่ได้มีเงิน flow ไหลเข้าไหลออกอะไรเยอะมากนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็น significant factor อะไรในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับครับสำหรับทุกท่านนะครับถ้าเกิดใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อยากจะรบรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ในช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อไปถึงเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำผลงานอย่างผมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับการลงทุนครับ